สวัสดีครับ พบกับรีวิวไร้สาระ by Númenor แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแกะรีวิวโคนันฉบับที่หนึ่งร้อยของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับ ตัวที่แถมเป็นปกพิเศษมาให้นะครับ ว่า หน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องพัสดุทางสำนักพิมพ์เขาบอกไว้ว่าก่อนเปิดกล่องพัสดุรบกวนบันทึกวิดีโอเพื่อใช้เป็นหลักฐานขอบคุณค่ะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะดูกันดีกว่า นี่นะครับโคนันเล่มที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีคือรอบพิเศษนะครับของโคนันเดอะมูฟวี่เจ้าสาวฮาโลวีน นะครับ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์นี่ และอันนี้ก็จะเป็น โปสการ์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันนะครับ โอเค มาดูกัน นี่นะครับ ตัวนี้คือโปสการ์ดนะครับ ดูโปสการ์ดก่อนละกันนะครับ โคนัน นะครับ แถมมาให้ด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น ส่วนนี้คือฉบับหนังสือนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค เก้าสิบบาท ราคาด้านหลังเป็นยีนนะครับ โอเค ดูภายในกันนะครับ นี่ ฉบับไอตัวปกพิเศษที่แถมมาให้จะอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราดูตัวปกธรรมดาก่อน นี่นะครับ วอลลุ่มร้อยนะครับ ด้านในก็จะเป็น นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเชอร์ล็อกโฮมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยีน โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปกพิเศษกัน ปกพิเศษนะครับ ก็จะนี่พอออกมา นี่ นะครับ ก็จะเรียงโคนันนะครับ ตั้งแต่เล่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รู้สึกว่าในนี้มันจะไม่ครบนะครับ นี่นะครับด้าน ก็จะเรียงกันแบบนี้นะครับ กาวมาทั้งสองปก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย เขา จะปล่อยให้โล่งทำไมนะครับ ซึ่งก็โอเคงงอยู่เหมือนกัน แต่ตัวปกพิเศษนี่จะหนานะครับหนาใช้หนาหนากว่าปกธรรมดาอยู่เอ้ยขนาด รู้สึกว่าหนากว่าหน่อยนะครับ ตัวกระดงกระดาษ นี่นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดู เทียบให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรูปเล่มภายในกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่นะครับภายในรูปเล่มนะครับก็จะ กระดาษก็จะได้มาตรฐานนะครับทางสำนักพิมพ์ปกติเลยนะครับ ที่เหลือก็จะประมาณนี้นะครับ ภาคนี้เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ชายชุดดำออกมานะครับ แล้วมีคดีของอาโรเฮจินะครับ อันนี้มีแก๊กสี่หน้าสี่ช่องนะครับแก๊กสี่ช่องแถมให้ด้วย นะครับ แล้วก็เล่มนี้คือตัวอย่างตอนต่อไปเล่มที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นโฆษณาของ หนังสือเรื่องอื่นในค่ายนะครับ จะแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูของชาวภาษาญี่ปุ่นนะครับ กันดีกว่าว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวนี้ เอาละครับนี่เป็นปกภาษาญี่ปุ่นนะครับกับปกของไทยตัวธรรมดานะครับ ก็มาเทียบให้ดู เห็นความแตกต่างด้านสีของญี่ปุ่นจะอ่อนกว่านะครับ สังเกตได้จากหน้านี่นะครับ ส่วนตัวพื้นหลังก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่า เหมือนจะติดลิขสิทธิ์ นะครับ ด้านข้างไอตัวตรงเนี้ยครับตอนแรกเห็นก็แปลกๆว่าทำไมมันตัดขอบเป็นอย่างนี้พอมาดูของญี่ปุ่นนี่คือตัวที่มันอยู่ข้างบนอย่างนี้ เลยเวลา มันเป็นเลยมันภาพตัดขอบมาอีกทีครับ โอเคนะครับด้านข้าง ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูด้านในกัน นะครับปกในนะครับ ของไทยกับของญี่ปุ่น เหมือนตรงนี้จะทำเล็กกว่าฉบับก่อนๆนะ โอเคช่างมัน นี่นะครับ ตรงนี้ก็ด้วย ซึ่งตัวเนี้ย ของญี่ปุ่นจะเน้นลูกเล่นเหมือนจะมีความแวววาวของสีทองของไทยเป็นสีน้ำตาลไปเลยนะครับ โอเค ปกด้านในนะครับก็จะเหมือนกันนะครับตัวนี้นั่นแหละที่เป็นปัญหาเห็นไหม โอเคตัวรูปเล่มของญี่ปุ่นจะ เล็กกว่านะส่วนความหนาจะดูใกล้เคียงกันมาก นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ สังเกตดูได้นะครับว่า ตรงที่เป็น เหมือนรอยหมึกเนี่ย ของไทยจะเห็นไหมครับ อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ รอยหมึกภายในเล่ม ซึ่งเวลาเปิดอ่ะมันช่วงตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะ คือของเรามันจะขยับมาข้างหน้าหน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมาดู กันฝ่ายที่หก นี่นะครับฝ่ายที่หกอ่ะเมื่อกี้ไปไหนละ นี่เทียบให้ดูตอนนี้แล้วกัน โอเคนะครับก็จะเห็นว่า ของเรามันจะขยับเข้ามาข้างหน้า อยู่หน่อยหนึ่ง ซึ่งจะไม่เห็นขอบตรงนี้เห็นไหมครับ ของญี่ปุ่นจะไม่เห็นขอบข้างใน โอเค หรืออย่างตอนแรกสุด นี่นะครับ เวลาง้างมาก็จะของญี่ปุ่นเขาจะพอดีเหมือนว่าขอบข้างในมันจะเล็กกว่า นี่ครับโอเค นี่นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวปกพิเศษของญี่ปุ่นกับของไทยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ของปก พิเศษของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแถมมาจากนิตยสารโชเนนซันเดย์ นะครับเล่มนี้นี่นะครับก็จะมีแถมมาให้เป็นแบบนี้ นะครับส่วนของไทยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ของไทย นะครับที่ให้ดูไปซึ่งตรงนี้ของญี่ปุ่นก็จะเป็นรูปเดียวกัน นะครับผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงทำมาอย่างนี้จริงๆงงมาก โอเคนะครับ เมื่อ ใส่กับรูปเล่มของฉบับภาษาญี่ปุ่นแล้ว นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวดูของไทยกัน นี่นะครับเทียบกันให้ดู นะครับประมาณนี้ ส่วนเนื้อหาภายในเนี่ย ของเรามีแก๊กสี่ช่องมาให้ ซึ่งของญี่ปุ่นเขาก็จะมี นะครับ ซึ่งถือว่าดีมาก แล้วก็ตัวอย่างต่อไปนะครับโฆษณา อะไรต่างๆก็จะมีคล้ายๆกัน นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันบ้างแล้วแต่นะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับโคนันฉบับที่หนึ่งร้อยเวอร์ชันไทยนะครับก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับส่วน ฉบับภาษาญี่ปุ่นตัวเนี้ย ผมทำรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครสนใจไปดูก็ไปดูกันได้นะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ